สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาลองสูบบุหรี่ให้แม่เห็น ก็จะรู้ว่าแม่เขาจะทำยังไง ซึ่งผมไม่เป็นคนสูบบุหรี่ แต่ว่า อยากจะรู้ว่าถ้าลูก ถ้าลูกมาสูบบุหรี่เนี่ย แม่เขาจะทำยังไงบ้าง จะพูดอะไรบ้าง เดี๋ยวลองลองดูนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวอาจจะลองดูดบุหรี่ให้ย่าเห็นเดียไปพาย่ามา คือแบบบอกว่าย่าหนูเห็นอาตองดูดบุหรี่ย่ามาดูอะไรประมาณเนี้ย
ทำอะไรตองดูดบุหรี่เหรอ
ฮะ
ดูดบุหรี่ทำไม
ทำไมอ่ะ
อ้าวทำไมไม่รักตัวเองเหรอเขาห้ามไม่ให้พ่อดูดแต่ลูกดูด ดูดยาหรือดูดบุหรี่
ดูดบุหรี่
มาดูดทำไม
อยาก
ฮะ
อยากดูด
อยากดูดทำไมอ่ะทำไมไม่รักตัวเอง ปอดไม่ดีอ่ะดูดไปมันไม่ดีต่อสุขภาพพี่ตั้มเขายังเลิกพี่ต้นเขายังเลิกแล้วทำไมตองถึงยังทำ มันไม่ดีหรอกถ้าตองเครียดตองก็หาอะไรกินไปวิ่งออกกำลังกายกลับมาก็หายเครียด
ไม่รู้อ่ะ ไม่ไม่ไม่ลองดูดอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ให้ดูดหมายถึงมันไม่ดีไงเข้าใจป่ะ มันไม่ดีต่อสุขภาพมันไม่ดี เขายังเลิกกันทั่วทำไมตองยังมาดูด เออโตแล้วเหรอทำงานได้แล้วเหรอมาดูดบุหรี่อะเรียนจบหรือยัง
ยัง
มันต้องเรียนให้จบทำงานได้เป็นหลักก่อนถึงจะดูดบุหรี่ได้นี่ยังเด็กอยู่ลิดูดบุหรี่ได้ยังไงตองคิดยังไงอ่ะถึงทำแบบนี้
ก็ไม่รู้อะก็เห็นเขา
อ่ะ แค่กินเหล้านี่ก็ห้ามไม่อยู่แล้วแต่ว่ามาดูดบุหรี่นี่ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลย
ก็เห็น
ฮะ
ก็เห็นเขาดูดกันก็อยากอยาก
มันไม่ได้มีเท่อะไรหรอกตองมันทำลายปอดข้างในเราเนี่ยจะเหม็นแล้วตองก็จะไปทำบุญไม่ได้แล้วบริจาคเลือดไม่ได้เพราะเลือดเสียดูดบุหรี่เข้าไปอ่ะทำไมไม่ทำตัวดีๆเหมือนเขาเหมือนตอนที่ตองอายุยังน้อยอยู่นี่ทำไมตองทำแบบนี้อะรู้สึกผิดบ้างไหมเวลาทำแบบเนี้ย
ก็
รู้สึกผิดไหมไม่ใช่ว่า ถ้าตองอยากดูดแม่ก็ไม่ห้าม แต่แม่จะบอกว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพ เอาของไม่ดีเข้ามาในตัวมันก็ไม่ดีอ่ะ ไปคุยกับผู้หญิงกลิ่นตัวก็เหม็น แล้วมีแฟนด้วย แฟนชอบเหรอ
ไม่ชอบหรอก
ตัวก็เหม็นหัวก็เหม็นนะเหม็นไปหมดน่ะ ไม่ควรนะเนี่ย ไม่ควร แม่เสียใจนะเนี่ยตอง เสียใจแม่รักตองนะ แต่ตองอ่ะทำลายความรักกันเนี่ย แม่รักตองนะเนี่ย
อ่าขอโทษแม่ไม่ดูดไม่ดูดแล้ว
ตองไม่น่าทำแบบนี้กี่ครั้งแล้วที่ตองทำ
ไม่ดูดไม่ดูด เราไม่ไม่เคยดูดเลย
นะ แล้วทำไมถึงอยากดูด
เราดูเฉย
ถ้าแม่ไม่รักตองแม่ไม่เปิดประตูมาพูดหรอกแม่เห็นตองดูดแล้ว แม่ก็เฉยเฉยแต่ว่าแม่ก็อดไม่ได้เพราะแม่รักตองไม่อยากให้ตองเป็นคนไม่ดี ถ้าเอาของไม่ดีเข้าตัวมันก็จะเป็นคนไม่ดี ถุงลมโป่งพองเนี่ย ถ้าแม่ไม่รักตองแม่ไม่พูดหรอก
ๆครับ
แต่แม่เสียใจเห็นตองทำแบบเนี้ย
ไม่ดูดแล้วแม่ไม่ดูดแล้ว
แม่เสียใจ เพราะว่าแม่รักตอง แม่ไม่อยากให้ตองเป็นคนไม่ดี
ครับ
แม่อยากให้มีสิ่งดีๆในตัวตอง ให้ตองทำแบบนี้มันไม่ดี
ไม่ดูดแล้ว
รู้ป่ะเวลาตองกินเหล้าแต่ละทีแม่ก็เสียใจทุกครั้งแหละ แต่แม่ห้ามไม่ได้ คนเป็นแม่น่ะตอง เวลารักลูกอ่ะ มันรักรักทุกคนแหละแต่เมื่ออันไหนห้ามไม่ได้
ครับ
ก็จะไม่ห้าม แต่แม่ก็เหลือตองคนเดียวที่ตองไม่มีเมีย แม่ก็ต้องบอก แต่ถ้าตองบอกแล้วตองไม่ฟัง มันจะไม่มีครั้งที่สอง ไม่มีครั้งที่สอง แต่ถ้าครั้งที่สองตองยังดูดอีกแม่ก็ไม่สนใจ แม่ก็ยังไม่ยุ่งแล้ว เพราะว่าเท่ากับว่าตองไม่รักแม่รักตัวเอง ไม่รักตัวเอง
ครับ
เข้าใจป่ะ อย่าดูดเลย
เออไม่ดูด
ขอร้อง
ไม่ดูดไม่ดูดแล้ว
แฟนตองก็ไม่ชอบ ถ้าเขารู้เขาจะเสียใจไหม ว่าตองทำตัวเหลวไหลแบบเนี้ย ถ้าเขารู้เขาเขาจะเสียใจแล้วเขาอยู่ห่างตองเนี้ย เขาก็ต้องเลิกลาไปเขาหาคนอื่นนะ บอกให้ ผู้หญิงอ่ะเขามีแฟนได้หลายคน แต่เขาจะเลือกเอาคนที่ดี คนที่ดีที่สุดสำหรับเขาเขาจะเอาคนนั้น
ครับ
แต่เมื่อตองดีกับเขามาตลอด แล้วตองมาทำเละเนี่ย ถ้าเขารู้เขาจะเปลี่ยนใจไหม เขาจะไม่เอาเลยนะ คนที่รักตองเขาจะหนีหมด
ครับแม่
เออ
ไม่ดูดแล้วไม่ดูดแล้วแม่
ตกใจหมดเลย
ตองไม่ได้ดูดจริงหรอก ไม่ได้ดูดจริง ไม่ได้ดูดจริง
โดนหลอกอะ
ดมปากดิ
เปล่าแกล้งถ่ายวิดีโอนัดกับนาเดียไว้แล้วเมื่อกี้
<laughs>
โอ้ยมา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 
พูดพูดนะ เสียใจเลยเนี่ย
โทษโทษ
เทศนาซะยาวเลย
โทษใจปะ
ทำไมเหม็นอ่ะ
เสียใจปะ
เสียใจ
ก็อยู่ในห้องเหม็นไง
จุดไงจุดจริงๆไง ครับขอโทษ โกรธปะเนี่ยโกรธไม่ไม่โกรธ กอดกอดที กอดที ขอโทษต้องไม่ดูดหรอก นะ
เชื่อด้วย
ขอโทษนะแม่ ไม่ดูดนะ
กูไม่เปิดฟังเลยกูพูดอ่ะ หมดกัน
ยิ้มยิ้ม
เชื่อด้วย
จะถ่ายใกล้ น่าเกลียด
ไม่โกรธนะแม่ไม่โกรธ
ไปเลยไปเลย